สาบานให้ตายเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินวันนี้วันแรกคือกล้วยอ่ะมันสามารถกินได้ทั้งดิบและสุกขอทีมงานหนึ่งคนครับ
กล้วยกินได้ทุกส่วน
จริง กินเข้ามาครับผมกินแล้วหอมมาก อร่อยอ่ะ ชอบชอบชอบ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NIA Awesome Box ช่อง NIA Channel เย้ ผมโทนี่ต้น เย้เอาไม่เย้หรอ <laughs> วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Awesome Box ให้แกะเลยไหมครับทีมงาน
วันนี้เราจะมี mission อย่างหนึ่งก่อนเปิดกล่อง
เฮ้ย mission เหรอ ให้ทำอะไรครับ
Mission วันนี้ทีมงานจะให้คุณโทนี่ต้นทายสุภาษิตคำพังเพย ดูซิจะรู้เรื่องความหมายนี้มากน้อยแค่ไหน จะกล้วยไม่กล้วย ไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าให้ทายปอกกล้วยเข้าปากน่าจะแปลว่าทำอะไรแล้วมันง่ายๆป่ะถูกป่ะ <laughs> สาบานให้ตายเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินวันนี้วันแรกถ้าให้ทายถ้าเราทำร้ายใคร อย่าทำให้มันแค่เจ็บฆ่ามันให้ตายไปเลย หมาเห่าใบตองแห้ง หมาเห่าใบตองแห้งแปลว่า สวย จบถูกไหมฮะ
มือ
<laughs>
อ่ะแล้วรู้หรือเปล่าว่าสุภาษิตแต่ละสุภาษิตเนี่ยทำไมแบบเวลารอบๆตัวเราเนี่ยทำไมถึงมีแต่กล้วย
อ่ะจริง
สุภาษิตก็มีแต่กล้วย
จริง
แล้วกล้วยมันดียังไง
กล้วยอะสรรพคุณรู้แหละว่าสรรพคุณมันเยอะถ้าไปตามต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีบ้านไหนไม่มีกล้วยเลยอะคือกล้วยอะมันสามารถกินได้ทั้งดิบและสุกขอทีมงานหนึ่งคนครับ
กล้วยกินได้ทุกส่วน
จริง
สองสาม
กินเข้ามาครับผมกินแล้ว5 4 3 2อ่ะบัก
มันกินง่ายกว่านั้นนะ
กล้วยกินง่ายกว่านั้น
ครับผม
เออถ้าอยากรู้ว่ามันง่ายยังไงต้องลองเปิดกล่องดู
เฮ้ย ไปหมดหน้าที่คุณแล้วไป <laughs> เราจะมาเปิดกันเลยนะฮะ5 4 3 2โอ้มันคือกล้วยแต่มันไม่ใช่กล้วยธรรมดา เพราะมันเป็นนวัตกรรมจากกล้วย
กล้วยผงดีปาษณะที่ import มาจากจังหวัดสมุทรสงคราม แหล่งปลูกกล้วยน้ำว้าจำนวนมาก มีการทำอาหารแปรรูปออกมาจัดจำหน่ายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยตาก กล้วยกวน แต่ด้านมีตลาดคู่แข่งเยอะมาก จึงได้มีการคิดค้นจากฝีมือของนักวิจัยไทย และชุมชนบ้านสบายใจ ที่อยากยกระดับกล้วยน้ำว้า โดยเทคโนโลยีสู่เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เป็นนวัตกรรมกล้วยผงที่ผ่านการทดสอบวิเคราะห์ทางแลบวิจัยแล้วว่า มีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติก ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหาร ลดกรดไหลย้อน ป้องกันการเกิดโรคกระเพาะ สามารถเก็บไว้ได้นานถึง 1 ปี 3 เดือนกันเลยค่ะ
ของยี่ห้อดีปาสนะจะบอกว่าอันนี้คือเป็นผงกล้วยนำเข้ามาจากสมุทรสงครามรู้ไหมฮะว่ากล้วยผงช่วยเรื่องอะไรถ้าชงดื่มแล้วเนี่ยมันจะช่วยเรื่องลดกรดเฮ้ยช่วยเรื่องลดกรดไหลย้อนเฮ้ยถูกแล้ว <laughs> ทีมงานช่วยหน่อย <laughs> แล้วก็จะช่วยเรื่องการเป็นโรคกระเพาะ ต่อไปอันนี้คืออะไรเหมือนกันแต่เป็น no creamer เฮ้ยเป็นรสธรรมชาติ ทีมงานครับมันมีหลายรสมากเลยอ่ะมันมีรสอะไรเนี่ยรสนม เรากำลังจะชงกันนะฮะจะบอกว่า กล้วยเป็นกล้วยดิบที่เขาเอามาทำเป็นผงมาจากแบบ เกษตรกรชาวไทยที่ได้รับทุนจาก NIA เนี่ยแล้วก็มาทำนวัตกรรมคือเราชอบตรงที่แบบไทยช่วยไทยอ่ะ เริ่มเลยนะฮะเริ่มเลยใส่น้ำก่อนนี่ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะฮะ ตักผงผลิตภัณฑ์25 กรัมก็คือ5ช้อนชา มาฮะหูกลิ่นคือแบบหอมมาก 1 3 4 5ไม่น่าเชื่อ กล้วยดิบๆอ่ะทุกคนมันจะมาทำเป็นผง และทำให้หอมขนาดนี้ โอ้โห เอาดีๆถ้าสมมติว่าแบบมีคนชงมาให้อย่างเงี้ยแล้วบอกว่ามาจากกล้วยดิบ ไม่เชื่อไม่เชื่อจริงๆ ขอชิมเลยนะฮะ โอ้โห คุณผู้ชมมันอร่อยมากมันเหมือนน้ำโกโก้ที่เรากินแบบซื้อแบรนด์แพงๆอ่ะ เฮ้ย และเนี้ยมันดีต่อสุขภาพคือมันอร่อยจริง ขอชิมรสต่อไป อร่อยอ่ะ ชอบชอบชอบ ต่อไปเราจะชิมรสไหนดีฮะรสนมแล้วกันโอเคขอชิมรสนมปกติก็เป็นคนชอบกินนมอยู่แล้ว คือเขาบอกว่าประโยชน์ของกล้วยผงชง
ดื่ม
หนึ่งเขาบอกว่ามันดีตรงที่ทานง่าย อิ่มเร็วอิ่มนานอยู่ท้อง ผ่านการทดสอบความเป็นพรีไบโอติก เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ของสุขภาพ ลดจำนวนจุลินทรีย์ก่อโรค ช่วยการทำงานระบบทางเดินอาหาร ป้องกันกรดไหลย้อน ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะลำไส้ ช่วยการทำงานระบบขับถ่าย บรรเทาอาการท้องผูก กระตุ้นระบบหมุนเวียนเลือด กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ปรับสมดุลลำไส้ ช่วยในการดูดซึมแคลเซียม ค่า GI ต่ำ ได้รับมาตรฐานอย.และ GMP กฎหมาย มีงานวิจัยรองรับ อันเนี้ยว่าดีแล้ว อันเนี้ยดีกว่า คือมันเหมือนนมจริงๆอะไม่เชื่อมาลองชิมดู อร่อยจริงๆ ถ้าผมขอสาบานเลย
ดีต่อสุขภาพและได้ช่วยเหลือผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นขนาดนี้ ต้องขอปรบมือยินดีรัวๆกับการรับรางวัลเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์สุขภาพดีเด่น ประเภทอาหารจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าใครสนใจเครื่องดื่มกล้วยผงแบบชงนะฮะ สามารถสั่งซื้อได้เพจเครื่องดื่มกล้วยผงดีปาษณะนะครับ หรือว่า Shopee Lazada และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับรายการ NIA Awesome Box นะครับ ทุกๆวันศุกร์นะครับ ที่ช่อง NIA Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวนะครับ เอาเครื่องดื่มดีๆแบบนี้กลับไปชงที่บ้านนะครับ เพราะว่ามันดีเหลือเกิน ทีมงานขอนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ